สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเอาฟอร์มจาก Project อื่นเนาะมา add ใส่ใน Project เรานะครับ กรณีเราทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะเอาฟอร์มของเพื่อนอ่ะ เอ่อสมมติว่ามีคนทำ Project ชิ้นเดียวกันนะครับ หลายๆ คนแบ่งฟอร์มกันทำเนาะแล้วเอาเวลาเราเอาฟอร์มจาก Project อื่นเอามารวมใส่ใน Project เดียวกันอะทำอย่างไรนะครับโอเค อันนี้นะครับเป็นฟอร์มที่ผมเพิ่ง create project ขึ้นมาเนาะเนี่ยสังเกตตรง Solution Explorer นะครับ มันก็ยังว่างเปล่า เดี๋ยวผมซูมจอก่อน นะครับ ตรงนี้ มีอยู่ฟอร์มเดียวนะครับ มีอยู่ฟอร์มเดียวก็คือฟอร์มหนึ่งนะครับ ฟอร์มหนึ่งก็คือฟอร์มตัวนี้นะครับ ก็ยังว่างๆอยู่เนาะไม่มีอะไร ทีนี้นะครับ เเดี๋ยวผมจะไปเปิดไปเอาฟอร์มจากตัว Project อื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Project อื่นให้เราดูก่อนเนาะเป็น Project ของคลิปที่แล้วนะครับ เป็น Windows App สาม ตัวนี้ นะครับ อันเนี้ยมันจะมีหลายฟอร์มเนาะผมเปิดฟอร์มสอง อ่าอันนี้คือฟอร์มสองนะครับ จะมี checkbox มีอะไรอย่างนี้อยู่ นะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง run test ของตัวตัว Project อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้เนาะ เป็นฟอร์มหนึ่งแล้วก็มีนู่นนี่นั่นเนาะกด button ปุ๊บ ก็จะเปิดฟอร์มสองตัวเนี้ยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟอร์มสองนะครับจาก Project อันเนี้ยนะครับก็คือ Windows Form App สามนะครับ เอาฟอร์มสองตัวเนี้ยนะครับไปใส่ใน Project ใหม่นะครับ Windows Form App สี่ ก็คือจะเอาเฉพาะฟอร์มตัวเนี้ยไปใช้นะครับ โอเคเนาะอ่ะเช็คกันอีกรอบนะครับ อันนี้ก็คือ Project ตัวนี้นะ Windows Form App สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตัว อุ้ยขอโทษ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตัว Windows Form App สี่ แล้วก็เอาตัวฟอร์มสองเนี่ยไปใช้ นะครับใน Win Windows Form App สี่ โอเค ขั้นแรกนะครับผมก็ กลับไปเปิด Project นะครับตัว ปัจจุบันก็คือตัวสี่เนาะไม่ใช่ตัวสาม อันที่เปิดอยู่ตอนนี้คือสามนะ ไปเปิดอันที่สี่ นะครับ อันที่มันยังว่างๆอยู่ของเราอันนี้ นะครับ ทีนี้เวลาเราจะ add นะครับทำตามแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับที่ Project ของเรานะครับ เลือก add นะครับแล้วเราจะเลือก existing item นะครับ เพราะว่าตัวฟอร์มอันนั้นมันเป็นฟอร์มที่เราสร้างเอาไว้แล้วเนาะก็กดตรงนี้ existing item นะครับ จากนั้นก็ให้เรา browse ไปหา โปรเจกต์ที่เราต้องการเอาฟอร์มเนาะผมก็ย้อนกลับมาที่ repo เลยนะครับ แล้วก็มาที่เราจะเอาจากอันที่สามใช่ไหมก็กดเข้าไป นะครับกดเข้าไปในโฟลเดอร์ปุ๊บเนี่ยคือซอสทั้งหมดนะครับ เราอยากได้ฟอร์มสองนะครับ ก็เอาทั้ง ซี เอส นะครับ Designer แล้วก็ resx นะครับ เอาไป สาม อันเนาะถ้าอยากถ้าอยากได้ฟอร์มสามก็ เอาไปทั้ง สาม อัน แต่สังเกตนะฟอร์มฟอร์มสามมีแค่ สอง อันนะครับ ถ้าเรายังไม่ลาก control มาใส่นะครับ ยังคือ create form แล้วแต่ยังไม่ลาก button ยังไม่ลากอะไรมาใส่ไฟล์ resx อ่ะจะยังไม่ถูกสร้างนะนะครับ ดังนั้นใครเปิดมาแล้วเห็นแค่ สอง ไฟล์เนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่า ฟอร์มเรายังเป็นฟอร์มเปล่าอยู่นะครับ ลาก control มาใส่แล้วตัวนี้จะโผล่ขึ้นมา อย่างอันสองเนี่ย ผมมี checkbox อะไรพวกนี้แล้วเนาะอ่ะก็เลือกอันแรกเนาะกด shift ค้างไว้ แล้วก็เลือกอันที่ สาม มันก็จะเป็นการทำ multiple select นะครับ ก็คือเลือกหลาย ๆ อันเนาะ เลือก สาม อันเสร็จแล้วก็ มากดที่ปุ่ม add นะครับปึ๊บ อ่า add แล้วมาสังเกตนะครับเอ่อสังเกตนะอ่ะถ้าเราสร้างมาพร้อมโปรเจกต์มันจะเป็นอันเดียวนะครับ แต่ถ้าเรา add เข้ามาเนี่ย มันจะแยกกันเป็น สาม ก้อนนะ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะครับ มันก็จะแยกกันเป็น สาม ก้อน นะครับอ่าอันนี้ก็คือมาแล้วเนาะมาแล้วก็จะมีอยู่ สาม อันนี้โผล่เข้ามาเนาะแต่ว่าเวลาเราทำโปรเจกต์จริงๆนะครับ ชื่อฟอร์มก็ควรจะ เปลี่ยนนะครับ เป็นชื่อว่าฟอร์มนั้นทำหน้าที่อะไร แล้วก็ฟอร์มนั้นห้ามซ้ำกันกับ ไฟล์ที่มีอยู่ในโปรเจกต์ อันนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นกฎพื้นฐานใช่ไหมชื่อไฟล์ห้ามซ้ำ นะครับ ดังนั้นก็จัดการไฟล์ด้วยอ่ะโอเค เรามีอยู่ สาม ไฟล์นะ เดี๋ยวลองเปิดฟอร์ม สอง ดูดับเบิลคลิกปุ๊บ นะครับ อ่าตรงนี้มันยังว่างเปล่า เดี๋ยวผมลองสตาร์ท ให้มันเหมือนกับว่าทำการ recheck ไฟล์สักรอบหนึ่งนะครับ เอ่อ View Designer นะครับ ว่างเปล่า อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองสั่งให้มันเรียกเลยนะครับ ก็ใช้วิธีเดิมเนาะ button นะครับ button แล้วก็เขียนโค้ดใส่ button ให้มันเรียกนะ วิธีการเขียนโค้ดนะครับ อย่างแรกก็คือฟอร์ม สอง มันมาจากคนละโปรเจกต์ใช่ไหม เนี่ยสังเกต นะครับ ฟอร์ม สอง view code นะมันมาจากเนี่ย Windows Form App สาม นะครับ แต่ว่าฟอร์ม หนึ่ง ของเราเนี่ยมันเป็น Windows Form App สี่ ใช่ไหม นะครับ มันคนละโปรเจกต์คนละ namespace เนาะดังนั้นการเรียกเนี่ยเราจะต้อง ใส่ชื่อ Windows Form App สาม ก่อนเป็น namespace ของมัน แล้วค่อยตามด้วย dot แล้วค่อยเป็นชื่อไฟล์มัน form สอง นะครับ เอฟ สอง เท่ากับ new อ่าเนาะแล้วก็ namespace แล้วก็ชื่อ form นะครับอ่า semicolon แล้วก็ อ่ะ เอฟ สอง เท่ากับ show dialog เดี๋ยวลอง test เลยนะครับ start อ่านี่มาละกด button ปุ๊บ นี่ มาแล้วนะครับ มาพร้อม checkbox กับมาพร้อมตัวนี้ นะครับ ก็ มาแบบเวอร์ชันใช้ได้เนาะแต่ทีนี้มันก็จะมีข้อสังเกตนะครับว่า ไม่สามารถ edit ในฟอร์มนี้ได้นะ นะครับ ไม่สามารถ edit ในฟอร์มนี้ได้ แต่ว่าไป edit ในอีกหน้าหนึ่งได้ ทีนี้ Form Designer ผม ถ้าเราอยากจะ edit ในหน้านี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้โดยการ copy code นะครับ สมมติว่านี่คือฟอร์ม สอง อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำดูเนาะผมจะสร้างฟอร์มใหม่นะแล้วก็จะดูดโค้ดไปใส่นะครับ new form เป็นฟอร์มสามนะแล้วผมจะดูดโค้ดฟอร์มสองไปใส่อ่ะอันนี้อันนี้คือฟอร์มสามที่ผมสร้างมาใหม่ สังเกตนะอันที่เราสร้างมาใหม่อ่ะมันก็จะมันจะมันจะยัดอยู่ข้างในนี้หมดเลย มันจะไม่มาอยู่ข้างนอกเหมือนเป็นเป็นเนี่ยฟอร์มสองแล้วก็ดีไซเนอร์ก็แยกออกจากกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา add เข้ามาใน project อ่ะมันจะเป็นฟอร์มสามแล้วก็มีดีไซเนอร์อยู่ตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะ นี่คือโค้ดดีไซเนอร์ของฟอร์มสามนะครับผมจะเอาดีไซเนอร์ของฟอร์มสองมายัดเลยนะครับยัดข้างในยกเว้น namespace ด้านบนเนาะนะครับยัดตั้งแต่ตรงเนี้ยลงมาจนถึงปีกาปิดตรงนี้นะครับไม่เอาปีกาตัวนอกสุดเนาะเพราะว่าปีกาตัวนอกสุดมันเป็นของ namespace นะครับมาตรงนี้ก็ drag นะครับ drag ข้างนอก แล้วก็วางฟึบอ่าอันนี้วางแล้วนะ โอเค ตรงนี้ error นะครับ บอกว่า no accessible มันน่าจะยังไม่รู้จัก เอามาแล้วนี่ อ่ะ หายหมดละนะครับ มันน่าจะต้องใช้เวลาทำความรู้จักกันเนาะ อ่ะโอเค นะครับ ฟอร์ม อันนี้เป็นฟอร์มสามเนาะ แต่ว่าชื่อมันเป็นฟอร์มสองนะครับ เพราะว่าตอนที่ผม add เข้ามาน่ะ ตรงนี้มันเป็นฟอร์มสอง ใส่ไปเป็นฟอร์มสามก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่ะ อันนี้คือส่วนของดีไซน์นะครับ ถ้าหากว่าเรามีส่วนของโค้ดไส้ใน เราก็สามารถก๊อปโค้ดไส้ในมาด้วยก็ได้นะครับ อ่ะ โค้ดไส้ในอย่างเช่น โค้ดข้างในเนี้ยนะครับ ก็ก๊อปฟังก์ชันข้างในมาด้วยก็ได้เนาะ อ่ะ โอเค นะครับ อันนี้ก็คือดูดมามาทั้งฟอร์มแล้วนะ จากฟอร์มสองมาใส่ฟอร์มสาม ถ้าใช้วิธีการนี้นะครับ เราก็ลบฟอร์มสองไอ้สามอันนี้ทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเราดูดโค้ดมาใส่ฟอร์มสามที่เรา generate ขึ้นมาใหม่แล้ว ตรงนี้ก็ลบทิ้งก็ได้นะครับ คลิกขวา delete ทิ้งไปนะครับ อ่า delete ทิ้งไปปุ๊บ มันน่ามันน่าจะ error ใช่ไหม เพราะว่าฟอร์มหนึ่งอ่ะ เรามีปุ่มตัวนี้ไง ปุ่มที่มันจะเปิดฟอร์มสองนะครับ แต่ฟอร์มสองอ่ะลบทิ้งไปแล้ว ถ้าเรา run อ่ะ ตรงนี้จะ error เพราะมันไม่เจอไฟล์นะเราก็มาแก้ได้ เราก็แก้เป็นฟอร์มสามเลย ทีนี้ฟอร์มสามเนี่ยมันอยู่ใน มันอยู่ใน namespace เดียวกันนะตรงเนี้ยนะครับ เป็นเป็น Windows Form App สี่ ใช่ไหมฟอร์มสามตัวเนี้ย ก็เป็น Windows Form App สี่ เหมือนกัน อยู่ใน namespace เดียวกัน เรียกตรงๆได้เลยนะ ใส่ชื่อ form สามนะครับ เอฟ สาม เท่ากับ new form สามนะครับ แล้วก็ show dialog run นะครับ กดปุ๊บ ก็เปิดหน้านี้มานะครับ ก็ใช้งานได้เลยเนาะ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ โดยสรุปถ้าหากว่าเราจะเอาฟอร์มอื่นมาใส่เนาะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือดูดเอามาใส่ตรงๆ แต่ว่ามันจะแก้ยาก ถ้าอยากจะให้แก้ง่ายด้วยนะครับ ก็คือดูดโค้ดนะครับ เอาส่วนของ designer dot cs เนี่ยก๊อปโค้ดข้างในเนี้ยนะครับ ในส่วน designer dot cs เนาะก๊อปโค้ดข้างในมาใส่นะครับ โดยไม่ต้องเอาปีกกาตัวนอกตัวนี้นะ เอาแต่ไส้ไส้ในตัวนี้นะครับ มีกี่อันก็ช่างอะมาจนถึงตรงเนี้ยไส้ในนะครับ มาใส่ในดีไซเนอร์ของฟอร์มที่เราเพิ่งสร้างนะครับ ในขณะเดียวกันก็ไปเอาโค้ดตรงเนี้ยคลิกขวาแล้วก็ view code นะครับ โค้ดไส้ในตรงนี้นะ ไส้ในตรงนี้นะครับ เอามาใส่ในโค้ดของฟอร์มใหม่ที่เราสร้างนะครับ ดังนั้นโค้ดมันจะมีอยู่ สอง ส่วนนะ ส่วนของการดีไซน์กับส่วนของการทำงานนะครับ ตรงเนี้ยตรง form สาม dot cs เนี่ยเป็นส่วนของการทำงานก็ต้องก๊อปโค้ดด้วยนะครับ ส่วนของดีไซน์ก็คือส่วนนี้เป็นส่วนของดีไซน์ ดังนั้นก็ก๊อปสองส่วนนะครับ มาใส่เราก็จะได้ตัวฟอร์มของเพื่อนมาใส่ใน Project เราแล้วก็จะได้ทำงานต่อได้นะครับ โอเค นี่ก็ไปลองทำดูเนาะ ถ้าติดปัญหาอะไรก็ก็ถามผมมาละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ขอบคุณมากครับ